ค่ะ กราบ กราบ กราบ
การปฏิบัติ บวชเนกขัม ในวัน มาฆบุญมีดิถีเพ็ญกลางเดือนสามของพวกเรา วันนี้ก็เดินทางมาคือปฏิบัติกันมา3 วัน 2 คืนใช่ไหม3 วัน 2 คืน ได้บ้างไม่ได้บ้าง หลับบ้างตื่นบ้างสับประงกบ้าง ว่ากันไปตามยถากรรม จะไปมุ่งหวังเอาให้มันเต็มร้อย มันคงไม่ง่ายนะได้ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าเราใช้เวลาในการสั่งสม อกุศลจิต สั่งสม อุปทานในกิเลสคือความยึดถือในกิเลสมาอย่างยาวนาน ยึดถือในตัณหา ในรักโลภโกรธหลงมาอย่างยาวนานมันคงจะใช้เวลาแค่3 วัน 2 คืนมาสลัดมันหลุดก็คงจะยาก แต่ก็ต้องทำ เพราะถ้าไม่ทำมันจะกลายเป็นเราจะโดนฝังเข้าไปอยู่ในจิตสันดานของมารที่ครอบงำหรือว่ามารมันจะเข้ามาฝังอยู่ในจิตสันดานของเรา อย่างชนิดที่ยากต่อการที่จะดึงมันออกหรือยากที่จะหลุดพ้นจากมัน งั้นต้องฝึกที่จะแกร่งและกล้าพอที่จะปฏิเสธกล้าพอที่จะ เดินหนีมันกล้าพอที่จะไม่ปล่อยให้มันเข้ามาครอบงำเรา การที่หมู่มารทั้งหลายที่มันครอบงำเราได้ด้วยรักด้วยโลภด้วยบ่วงแห่งรักบ่วงแห่งโลภบ่วงแห่งโกรธบ่วงแห่งหลง บ่วงแห่งราคะโทสะโมหะ บ่วงเหล่านี้มันครอบเราได้ก็เพราะว่าเรายอมมัน เราปล่อยให้มันมีอำนาจเหนือเรา แต่ถ้าเมื่อใดที่เรามีความอาถรรพ์แกล้วกล้า องอาจ พร้อมที่จะยืนหยัดต่อสู้กับมันเดินหนีออกจากมันเสียบ้าง แค่ชั่วช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นชั่วครู่ชั่วครั้งชั่วเผลอชั่วคราวก็ยังดีกว่าไม่มีโอกาสจะประกาศความเป็นไทยเลย ทั้งชีวิตเมื่อตกอยู่ในความเป็นทาสตลอดไม่มีโอกาสประกาศความเป็นไทยเราก็จะไม่ต่างอะไรกับ ทาสผู้ซื่อสัตย์หรือไม่กับงัวควายที่โดนมารมันจูงไปเรื่อย แล้วจะถามหาความสำเร็จความสุขความเจริญความรุ่งเรือง อันนี้ จะไปทวงกับใครถามกับใครนอกจากหันหน้าไปมองตาพญามารว่าเขาจะยอมให้ไหมเขาจะอนุญาตไหมเขาจะเมตตาต่อเราไหม ทุกอย่างมันเป็นไป โดยที่เราไม่มีสิทธิ์จะเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง ที่พูดอย่างนี้ก็เพื่อที่ให้เห็นว่าชีวิตที่ไม่มีอิสระชีวิตที่ตกอยู่ในอำนาจการครอบงำ ชีวิตที่ตกเป็นทาส ชีวิตที่โดนกักขังไปด้วยอารมณ์รักโลภโกรธหลง มันยากที่จะโดนปลดปล่อยยากที่จะเป็นไทยยากที่จะกลายเป็นตัวของตัวเอง ทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรก็ต้องถามตัวเองอยู่เนืองๆว่านี่เราตกอยู่ในอำนาจของมารครอบงำหรือไม่ ถ้าไม่งั้นเราจะกลายเป็นคนที่ หาความเป็นอิสระไม่ได้ หาความเป็นไทยไม่ได้ แล้วมีชีวิตอยู่เพื่อความเป็นทาสเนี่ยป่วยการ ถือว่ามีชีวิตอยู่อย่างน่าเสียดาย เขาให้เรามาเกิดเป็นมนุษย์เขาชาติหนึ่ง ยังดันมาเป็นทาสซะอีก นั่นก็เป็นเรื่องอะไรที่น่าเสียดายไม่มีโอกาสจะพัฒนาหรือปลดเปลื้องพันธนาการตัวเองได้เลย แล้วคำตอบของคนที่เป็นทาสหรือว่าจุดสิ้นสุดของความเป็นทาสก็คือความทุกข์ ความทุกข์ความเศร้าหมองขุ่นมัวความไม่สบายกายความไม่สบายใจความเศร้าโศกเสียใจความร่ำไรรำพัน ความโศกาอาดูร มันก็จะหลั่งไหล พลั่งพลูเข้ามาถาถมเราถมทับเราแล้วเราก็ จะไม่เป็นตัวของตัวเองละอย่ามาถามหาความสำเร็จความรุ่งเรืองความสุขสมบูรณ์ไม่มีวันเจอ เป็นที่จริงแล้วความรุ่งเรืองความสำเร็จความสุขสมบูรณ์นะไม่มีใครเขาบันดาลให้เราได้หรอก เทพยดาก็นั่งแต่เฝ้ามองตาปริบๆแหละ ถ้ามารครอบงำแล้วเทวดายังถูกมารครอบเลยสาอะไรกัน มนุษย์ธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเราฉะนั้นธรรมดาที่มารมีอำนาจครอบเราได้ เวลาใดวันใดถ้ามารครอบเราได้ เวลานั้นวันนั้นจะไปถามหาความช่วยเหลือจากเทพยดาเทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเทพพูดได้เราได้ยินเสียงพูดของท่านก็คงจะได้บอกว่ากูก็เหมือนมึงนั่นแหละ กูก็ไม่ได้ต่างกับมึงนักหรอก เดี๋ยวถ้ากูเผลอเขาก็มาครอบงำกูเขาก็มาเล่นงานกู ไอ้งั้น แล้วใครล่ะ พระพุทธเจ้าจึงบอกอัตตาหิอัตโนนาโถไงตนเป็นที่พึ่งของตน เอ้าเมื่อเทพพยดายังช่วยเราไม่ได้แล้วเราจะช่วยตัวเราเองได้หรือได้สิ พระพุทธเจ้าก็ทำให้ดูแล้วไงพระสงฆ์สาวกของพระองค์พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทำให้ดูแล้วไง อุบาสกอุบาสิกาผู้ทรงศีลทรงศีลทรงธรรมทรงทานทรงสติทรงสมาธิทรงปัญญาก็ทำให้ดูแล้วไง แค่เราเดินตามรอยที่พระผู้มีพระภาคเจ้ารอยเบื้องยุคลบาทที่พระองค์ทรงเสด็จ นำเราไปเท่านั้นเองแหละ แต่ถามว่ามันยากไหมจะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายมันก็ง่ายมากๆปัญหามีว่าเราจะทำไหม ทำจริงๆจังๆหรือไม่ แล้วเมื่อไหร่จะทำเสียที มาวันนี้ก็บอกว่ามาทำแล้วไงนี่ไง3 วัน 2 คืน กูก็เห็นว่ามึงทำแหละ ทำยังไงก็หลับหลับตื่นตื่นไง หลับหลับตื่นตื่นนี่ก็ดังสับประงกอีกแล้ว ได้โอกาสมารเข้าแทรกครอบอีกแล้วโอ้ยหนังตามันตก ปกติเวลานี้มันต้องนอนนะท่านทำไมต้องมาแสดงธรรมเวลาบ่ายโมงนี่มันเป็นเวลาต้อง เวลาย่อยอาหารนะท่าน เลื่อนจากบ่ายโมงมาเป็นสัก 2-3 โมง หรือ 4-5 โมงอะไรกันทีเดียวเลยจบ สวดมนต์เลย ก็ ฝึกไงอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าฝึก ฝึกอะไร ฝึกที่จะเดินหนีจากอำนาจการครอบงำของพญามารไง ฝึกที่จะมีชัยชนะต่อมารไง ศีล227ของพระพุทธเจ้าอภิสมาจารย์อีก311ที่พระเจ้าทรงแสดงและให้ปฏิบัติก็เพื่อให้เรา พร้อมและกล้าที่จะเผชิญเดินหนีออกจากอำนาจมาร รวมความแล้วผู้ใดรักษาศีลได้ผู้นั้นก็ถือว่าเป็นไทยต่อมาร ไม่เป็นทาส ผู้ใดปฏิบัติธรรมได้ผู้นั้นก็เป็นอิสระต่อมาร ผู้ใดเจริญสติทำสมาธิรุ่งเรืองปัญญาได้ผู้นั้นก็ มารพ่ายแพ้ มารไม่สามารถครอบงำเราได้แถมยังหวาดกลัวสะดุ้งผวาด้วยซ้ำไป ไอ้งั้น ถ้าเมื่อใดที่เรารู้จักที่จะฝึกตัวเองอย่างจริงจังๆอย่างจริงๆจังๆแม้แต่กระทั่งชั่วช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น ทำให้มันได้จริงๆจังๆทำมันให้เต็มที่ใหม่ๆมันก็อาจจะดูฝืดๆขืดๆเคืองๆอะไรบ้างหรือไม่ก็มันฝืนๆมันบ้าง แต่ก็ต้องทำมันทุกวันทุกวันทุกวันทำมันประจำทำจนเป็นสันดานทำจนขาดมันไม่ได้ทำจน เรามีความรู้สึกว่ามันกับเราเป็นสิ่งหนึ่งเดียวกัน เราหนีมันไม่พ้นทิ้งมันไม่ได้เพราะมันเป็นกิจวัตรประจำวันเป็น กรรมที่เราก็ต้องกระทำในกวายกุศล แล้วก็จงอย่าลืมว่าคราใดที่เราทำมันก็คือรักษาศีลแผ่เมตตาเจริญภาวนาปฏิบัติธรรมสวดมนต์ เจริญสติทำสมาธิภาวนาเมื่อใดที่เราทำมันเมื่อนั้นมารก็ไม่เข้าใกล้ อกุศลทั้งหลายมันก็ไม่เกิดกุศลทั้งปวงก็เกิด เนี่ย แล้วถ้าทำมันทุกวันทุกวันก็คิดดูแล้วกันแหละเหมือนกับคนเอาสตังค์ใส่กระปุกใส่มันทุกวันทุกวันทุกวันวันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวมันเต็มเองอ่ะ เดี๋ยวมันก็เต็มเองหลวงปู่ก็ใช้วิธีแบบนี้แหละ ทำมันทุกวันวันหนึ่งสองเวลาสามเวลาสี่เวลาห้าเวลา ไม่มีอะไรก็ทำมันทุกเวลาเดี๋ยวมันก็เต็มเองอ่ะลูก แต่สำคัญอย่าสลังยาวอย่าเกียจค้าน อิริเยทุกขมัจเจติบุคคลร่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร เราจะมาใช้เวลา3 วัน 2 คืนกับการกำราบมาร ถ้าอย่างนั้นมันจะสั้นไปไหมถ้าใช้เวลาทุกเวลาที่เราอยู่ในบ้านอยู่ในครอบครัวอยู่กับการงานอยู่กับชีวิตประจำวันแต่ทำมันทุกวัน กำราบมันทุกวันเดินหนีออกจากมันทุกวัน ยืนหยัดท้าทายต่อสู้กับมันทุกวัน วันละสัก2 เวลา3 เวลา5 เวลาแล้วแต่เราจะทำแต่ทำให้มันได้ทุกวันจนเป็นนิสัยเป็นสันดาน ที่ท่านเรียกว่าวสีทำจนเป็นประจำ ทีนี้มันก็ง่ายละมารก็ขั้นคล้ามสะดุ้งผวา ใครก็ไม่กล้าที่จะมาครอบงำเรา แม้แต่สิ่งที่เป็นที่รักที่สุดของเราก็ครอบงำเราไม่ได้สิ่งที่เราเกลียดที่สุดในโลกก็ครอบงำเราไม่ได้ สิ่งที่เป็นมิตรที่สุดในโลกก็ครอบงำเราไม่ได้สิ่งที่เป็นศัตรูที่สุดในโลกก็ครอบงำเราไม่ได้ เพราะเรามีเสรีภาพเรามีอิสระ เราเป็นตัวของตัวเองเรายืนหยัดตั้งมั่นด้วยอำนาจแห่งธรรม หลวงปู่ถึงได้เขียนเอาไว้ในบทความเมื่อวานว่าผู้มีธรรมสุดท้ายคำตอบสุดท้ายบทสุดท้ายก็คือผู้มีธรรมเป็นเครื่องอยู่มีธรรมเป็นเครื่องอาศัย คือผู้มีเครื่องป้องกันภัย คือเครื่องป้องกันผู้มีเครื่องป้องกันภัยทั้งกายและจิตใจ งั้นธรรมะอะไรมั่งที่จะเป็นเครื่องป้องกันภัยเอาง่ายๆทำสติ ทานศีล สมาธิสติปัญญา ทานศีลสมาธิสติปัญญา เราจะเอาตังค์ที่ไหนมาทำทานบ่อยๆไม่จำเป็นเลยหรอกเช้าตื่นขึ้นมา สวดมนต์ภาวนา กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ไล่คาถาเทพรัญจวน คาถาเทพรัญจวนที่กูสอนเนี่ยมึงไล่เดี๋ยวเทพรัญจวนเองแหละ มึงไม่รัญจวนเทพก็รัญจวน เทพไม่รัญจวนมึงก็รัญจวนมึงลองไล่ทุกวันทุกวันทุกวัน เทพฟังแล้วใจอ่อนเอาวะหยวนหยวนช่วยมันหน่อย ยอมมันไป แต่ทำให้ได้ทุกวันลูกแต่ทำเป็นเล่นไปนะ ใช้ได้ผลนะ ของดีใช้ได้ผล บ่นทุกวันแหละสวดมันทุกวันแหละเทพฟังทุกวันเดี๋ยวก็เคลิ้มเองเอามาอีกแล้วมึงเอาหน่อยเอาหน่อย มีที่ไหนเทพที่ไหนในหมื่นโลกธาตุได้ยินเขาเอาอีกแล้วไอ้นี่มาอีกแล้วเว้ย ดูที่ว่าเทพจะไม่รัญจวนก็ให้มันรู้ไป สวดมันให้ได้วันละ3 เวลา มันก็คิดดูแล้วกันขณะสวด3 เวลาเวลาละ1 ชั่วโมงชั่วโมงกว่าใช่ไหม ชั่วโมงกว่า3 เวลาก็3 ชั่วโมงเนี่ย3 ชั่วโมงเนี่ยเทพไม่รัญจวนมึงก็รัญจวนแหละ <laughs> ต่อวันเนี่ยอย่าไปกลัว ทำให้มันทุกวันหรอก ทำให้มันทุกวันทำให้มันบ่อยๆทำให้มันเรื่อยๆใครไม่มีก็ไปลอกเอาเขาลง Facebook ไว้แล้วไม่ใช่เหรอ ลงคอมพิวเตอร์ลง Facebook ไม่งั้นก็ไปเปิดเทปดู เปิดเทปฟัง เขาถ่ายทอดแล้วก็เก็บเทปเอาไว้อัดเทปเอาไว้ แต่ไม่ใช่ถึงเวลาพอบอกว่าเปิดเทปดูเปิดเทปฟังอัดเทปไว้ เทวดาฟังกดปุ๊บ <laughs> มึงนอนพึ่งพุง ลืมตาขึ้นมา ลันจวนนี่ยังเทวดา ยังเอากดอีกทีฟังอีกรอบ ไอ้แบบนี้ไม่ได้นะเว้ยต้องสวดเอง ต้องสาธยายเอง ต้องออกจากจิตใจต้องตรงๆต้องจริงจัง สวดไปบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเนี่ย ศัตรูก็กลายเป็นมิตรลูก หมาดุก็กลายเป็นหมาเชื่อง มึงไม่เชื่อลงไปสวดให้ผัวมึงฟังดิ ผัวดูดุเนี่ยผัวดูดุเนี่ย แต่ห่างๆหน่อยนะเวลาสวดก็อยู่ไกลๆ เพราะฉะนั้นก็ ทำมันทุกวันทุกวันบ่อยๆอ่ะ อกุศลมันไม่เข้าแทรกลูก เนี่ย เป็นกุศโลบายที่ทำให้อกุศลมันไม่เข้าแทรกเพราะอกุศลมันไม่เข้าแทรกกุศลก็ความชาญฉลาดมันก็เกิด ทีนี้แหละเราจะรู้เท่าทัน รู้เท่าทันมายาการแห่งมารทั้งปวงรู้เท่าทันมายาการแห่งจิตรู้เท่าทันมายาการแห่งสรรพสิ่งสรรพชีวิตสรรพสัตว์ สรรพวัตถุสรรพธรรมชาติรอบตัวเราเรารู้เท่าทันมันหมด ทีนี้อะไรก็จะมาครอบงำเราไม่ได้ ก็อย่างที่บอกแล้วว่า คนที่รักที่สุดคนที่เกลียดที่สุดมิตรที่มากที่มีมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดศัตรูที่น่าอันตรายที่สุดครอบงำไม่ได้ทั้งหมด ครอบงำไม่ได้ทั้งหมดเพราะเรามีธรรมเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นเกราะมีธรรมเป็นเครื่องป้องกันภัยทั้งกายและใจ ฝึก ศึกษา พัฒนาธรรมนี้มีผลนะลูก พระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ใช่ไร้ผล ทำได้เป็นผลดีทั้งนั้นแล้วก็เป็นผลดีแต่ตัวเองเห็นชัดทำวันนี้ได้ผลเดี๋ยวนี้ ทำปัจจุบันนี้ก็ได้ผลปัจจุบันนี้ไม่ต้องรอชาติหน้าแล้วค่อยได้ผล ทีนี้เวลาเรามีกุศลเยอะๆนะ เราทำบุญอะไรนิดๆหน่อยๆใส่บาตรองค์หนึ่งถวายทาน บาทหนึ่งร้อยหนึ่ง บริจาคทานให้กับคนนู้นคนนี้นั่นเล็กน้อยนิดหน่อยก็ได้บุญมหาศาล เหมือนกับทำบุญเป็นล้านเป็น10 ล้านเพราะเหตุผลว่าอะไรเหตุผลเพราะเราทำด้วยใจบริสุทธิ์ไง เราทำด้วยจิตอันประกอบไปด้วยศีลทานธรรมสมาธิสติปัญญา เทวดาก็อนุโมทนา ก็เหมือนกับบทพระชาดกที่หลวงปู่เขียนเนี่ยเศรษฐีลงทุน ประวัติพระอนุรุทธะเถระ อดีตชาติของพระอนุรุทธะ เอาอาหารมื้อแรกและมื้อสุดท้ายของท่านเอาไปบริจาคทานใส่บาตรให้กับพระปัจเจกพุทธเจ้า มื้อแรกและมื้อสุดท้ายของวันนั้นไปบริจาค เทวดารู้เข้าได้ยินเข้าก็สาธุการกันเลื่อนลั่นสะเทือนสนั่นไปทั่ว ฝ่ายเศรษฐีเจ้านายของ มานพหนุ่มผู้นั้น ได้ยินดังนั้นก็บ่นขึ้นมา อะไรวะกูทำทานทุกวัน กูบริจาคทานทุกวันให้กับมหาชนคนยากไร้ เทวดาเงียบกริบ ไม่หือไม่อือไม่สาธุโมโนโมทนาอะไรเลยที่ไอ้ยาจกเข็นใจบริจาคทานแค่ครั้งเดียว กับเทวดาอนุโมทนากันให้สะเทือนเลื่อนลั่น เทวดาก็เลยตอบปัญหาเศรษฐีว่าเอา ก็ทานที่ท่านให้เนี่ยท่านมีเหลือท่านจึงให้ แล้วก็ให้เพราะว่า อยากให้ เหตุผลที่อยากให้ก็เพราะว่า นี่มันเป็นวัดปฏิบัติของเศรษฐีที่มีอยู่ในแผ่นดินเพราะว่าสมัยก่อนใครเป็นเศรษฐีนี่เขาจะมีกฎหมายกำหนดนะ ว่าเป็นเศรษฐีของแผ่นดินเนี่ยจะได้เป็นเขาเรียกว่าเศรษฐีแก้วของพระราชาเนี่ยต้องบริจาคทานสี่ทิศ เป็นกิจวัตร จึงจะได้รับยกย่องว่าเป็นคหบดีแก้วอย่างนี้เป็นต้น แต่ยาจกเข็นใจเนี่ย มันไม่มีแต่มันอยากให้ เพราะมีจิตศรัทธาที่จะให้ แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่มีแล้วก็ให้แล้วก็จะไม่มีในมื้อนั้นตัวเองก็จะอด นี่เป็นทานที่ตัดสินใจให้ได้ยาก ก็คิดดูกำลังจะเอาข้าวเข้าปากมีคนมาขอกล้าที่จะเอาข้าวที่จะเข้าปากยกให้กับคนอื่นมันเป็นสิ่งที่ตัดสินใจให้ได้ยากแต่เขากล้าที่จะให้ แต่เศรษฐีเนี่ยไม่ได้ตัดสินใจให้ยากเลยเงินทองเหลือเฟือ ไม่ต้องไปตัดสินใจอะไรเยอะเลยใช้ตั้งกำลังใจก็น้อยนิด ใช้กำลังศรัทธาก็ยิ่งน้อยใหญ่ ใช้กำลังทรัพย์ก็เล็กน้อยเหลือเกิน แต่ไอ้ยาจกเข็นใจน่ะโอ้โหกำลังใจมีเต็มร้อยศรัทธาก็เต็มร้อย ทรัพย์สินที่ให้ก็มีน้อยแต่ตั้งใจให้ด้วยความเต็มร้อย เพราะฉะนั้นอานิสงส์มันจึงมหาศาลมากกว่าเศรษฐี ที่มีเหลือเฟือแล้วแบ่งให้อย่างนี้เป็นต้นพวกเทวดาก็เลยเปล่งสาธุการสาธุโนโมทนา แล้วอานิสงส์ครั้งนั้นน่ะ ทำให้ พระอนุรุทธะไม่ว่าจะเกิดในกี่ภพกี่ชาติ ก็ได้สมอธิษฐานยังไงก็ขอให้เกิดภพใดชาติใดอย่าเจอกับคำว่าไม่มี คำว่าขัดสนอย่าได้เจอ พอมาเกิดกี่ชาติกี่ชาติก็ไม่มีคำว่าไม่มีขนาด มาเกิดเป็นราชาเป็นเจ้าชายลูกของราชาแล้ว ขออาหารขอขนมเสด็จแม่กินก็ให้ให้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ แม่ก็เลยเอาถาดเปล่าๆใช้ฝาครอบไป แล้วก็ส่งไปให้เพื่อจะบอกให้ลูกได้รู้จักคำว่าไม่มีเสียบ้าง เทวดารู้เข้าว่าไอ้ถาดนี้มันถาดไม่มีขนมนี่ถาดเปล่าถือขืนให้เจอคำว่าไม่มีอ้าวเทวดาผู้อภิบาลรักษาพระอนุรุทธะและพระบรมมหาราชวังจะซวยละสิ เพราะอธิษฐานอย่างไรต้องได้ผลอย่างนั้น และเราเป็นเทวดาผู้อยู่ใกล้ชิดกับปล่อยให้เกิดคำว่าไม่มีอย่างนี้ไม่ได้ เนี่ยความดีของบุคคลทำให้เทพต้องลันจวน เห็นไหม ทำให้เทพต้องลันจวนอย่างนี้ไม่ได้กูถ้าขืน ไม่ทำให้ขนมมันมีอยู่ในถาดกูซวยแน่เทวดาก็ต้องบันดาลขนมให้เต็มถาด พระอนุรุทธะกุมารมาเปิดดูอ้าว นี่ขนมอะไรอ่ะ พระมารดาได้มาถามพระมารดาไอ้ขนมเมื่อวานเนี่ยอร่อยจังเลยอยากได้ขนมแบบนั้นขนมไม่มี นั่นแหละเอาขนมไม่มีนั่นแหละ แต่พระมารดาก็ยังคิดว่าไอ้ขนมมันไม่มีอยู่ในถาดแต่เทวดาบันดาลให้มีแล้ว แล้วพระอนุรุทธะกับพระสหายเสวยเข้าไปติดใจรสชาติเลยมาขอใหม่ ขอขนมไม่มีเสด็จแม่ แม่งง ขนมอะไรวะไม่มี ก็กูให้ถาดเปล่าๆไปแท้ๆยังมีขนมได้ยังไงก็เพราะเทพ บันดาลให้ทนไม่ได้ต่อความดีของบุคคลเลยลันจวนขวนขวายแสวงหาสิ่งที่ควรจะมีจะเป็นให้เกิดแต่บุญญาฤทธิ์บุญญาธิการของบุคคลผู้นั้น แล้วพวกมึงล่ะ พวกมึงเมื่อไหร่จะทำให้เทพลันจวนกันสักที ฮะ อีกนานไหมลูก นานเหรอ กูก็ว่านานละ ทำบ่อยๆลูกทำมันไปเรื่อยๆ การไม่ทำบาปทั้งปวงก็ทำให้เทพรัญจวนได้ กุศลสูปสัมปทาการทำความดีทำกุศลทำคุณงามความดีด้วยความชาญฉลาดให้ถึงพร้อมก็ทำให้เทพรัญจวนได้การทำให้จิตของตนผ่องแผ้วแจ่มใสและขาวรอบก็ทำให้เทพรัญจวนได้ยิ่งทำให้ครบทั้งสามอย่างเทพก็ยิ่งรัญจวนพรหมก็ยิ่งสถานมารก็ยิ่งขยาด เนี่ย ยักษ์มารทั้งหลาย ก็ชอบใจ อยากอยู่เข้าใกล้อยากอนุโมทนาดำริอะไรคิดอะไรต้องการทำอะไรก็สำเร็จสมปรารถนา งั้นความสำเร็จมันไม่ใช่คนอื่นมาบันดาล แต่ว่าเรามันต้องเริ่มต้นให้ได้ก่อน เริ่มต้นจากตัวเราส่วนใครจะมาต่อยอดบ้างมากน้อยเท่าไหร่อย่างไรนั่นก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาส่ง ขึ้นอยู่กับ สิ่งที่เรากระทำไว้ในแต่อดีตจะให้ผลอย่างไร บางคนความสำเร็จเราทำสมบูรณ์เหตุปัจจัยทำสมบูรณ์ แต่ในอดีตไม่เคยทำบุญญาธิการไม่เคยมีบุญภาวาสนาส่งอ้าวจะเสร็จจะเสร็จอ้าวฟ้าผ่าซะแล้ว อ้าวจะเสร็จจะเสร็จอ้าว ผู้ร่วมลงทุน หนีซะแล้วจะเรียบร้อยจะเรียบร้อยจะรับปริญญาเอ้าตายโหงซะแล้วอย่างนี้ก็เป็นต้น เพราะอะไร ไม่สั่งสมเอาไว้ไง ความสำเร็จมันไม่ต่อเนื่องไม่ยั่งยืนความดีมันไม่ต่อเนื่องไม่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นความสำเร็จมันก็เลยไม่ต่อเนื่องไม่ยั่งยืน อยากให้ความดีเรา ความสำเร็จมันต่อเนื่องยั่งยืนก็ต้องทำให้ความดีมันต่อเนื่องยั่งยืนทำไปเรื่อยๆทำทุกวัน สวดทุกวันภาวนาทุกวันเจริญธรรมทุกวันปฏิบัติธรรมทุกวันว่างๆไม่รู้จะทำอะไรดีกว่าปล่อยใจให้มันคิดเลอะเทอะ เปื้อนไปก็อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแน่แท้อะไรก็ว่าไป สัพเพสังขารานิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงสัพเพสังขาราทุกขาสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์สัพเพสังขาราอนัตตาสังขารทั้งหลายไม่มีอยู่จริงแค่นี้ทุกข์มันก็ไม่ครอบแล้วหรอก เนี่ย ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจความร่ำไรรำพัน มันก็ครอบงำเราไม่ได้แม้จะพยายามเข้ามาครอบมันก็ครอบไม่ได้เพราะ จิตเราดื่มด่ำอยู่กับรสชาติแห่งพระธรรมไม่ใช่ดื่มด่ำจมปลักอยู่กับรสแห่งความทุกข์ระทม หรือความสูญเสียความพลัดพรากความจากจากสิ่งที่รักของเรา จิตเราไม่จมปลักอยู่กับอย่างนั้นเรามาอยู่กับพระธรรม พระธรรมก็เป็นเครื่องขจัดความทุกข์ระทม ไม่ต้องมานั่งซึมเศร้าโศกเสียใจเสียใจยังไม่พอยังเสียเวลาเสียโอกาสเสียสติปัญญาเสียสมอง ดีไม่ดีก็ถึงขั้นเสียชีวิต มันจะเสียไปถึงขั้นไหน เสียซ้ำเสียซากเสียแล้วเสียอีกเสียแบบนี้เขาเรียกว่าคนโง่ไม่ได้จะคนฉลาด งั้นท่านที่รักทั้งหลายก็จงศึกษาไว้ลูก ศึกษา เอาพระธรรมเป็นเครื่องประดับจิตใจ เพื่อป้องกันภัยที่เกิดจากกายเกิดจากทางวาจาเกิดจากทางจิตใจ แล้วเราจะอยู่ได้อย่างแคล้วคลาดปลอดภัย รอดพ้นจากอุปสรรคและอันตรายทั้งปวง พระเทพเทวาพรหมมารก็ช่วยเราได้เป็นบางเวลา แต่ตัวเราเองเนี่ยมันช่วยตัวเองได้ทุกเวลา เนี่ย จงเชื่อในตัวเอง มีศรัทธาในตัวเอง แล้วเชื่อว่าสิ่งที่ตัวเราทำนั้นมันยืนหยัดได้ด้วยลำแข้งตัวเรา แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงองอาจสง่างาม แล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่เราทำไม่ได้เป็นเครื่องทำร้ายทำลายใคร